ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องการหา ซีซีเบ้าฝานะครับ ผมจะมาพูดถึงการคำนวณปริมาตรกระบอกสูบก่อนนะครับ เพราะว่าสูตรมันจะใช้ตัวเลขมันจะใช้ต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ก็เลยจะมาพูดถึงคลิปนี้ก่อน ซึ่งต้องแก้ไขตัวเลขใหม่ครับ พอดีน้องแจ้งว่าผมบวกเลขผิดนะครับ ก็เลยมาทำคลิปตัวนี้ใหม่ สำหรับคลิปนี้จะพูดถึงการหาปริมาตรของรถ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่ทำชักสามมานะครับ ลูก ห้าสิบหก มิล ตัวขนาดลูกก็คือ ห้าสิบหก มิลนะครับ ตัวชักสามก็คือชักเดิมคือ ห้าสิบห้าจุดหก บวกกับอีก หก นะครับ ก็จะได้เป็นชักใหม่เป็น หกสิบเอ็ดจุดหก มิลนะครับ เป็นค่านี้นะครับ สำหรับสูตรการหาก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบยกกำลังสองนะครับ คูณกับระยะชักนะครับ หารด้วย สี่ คูณพันนะครับ หรือว่าหารด้วย สี่พัน นะครับ โดยสูตรถ้า ทำให้สั้นลงก็คือเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดห้า คูณกับ เส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบยกกำลังสองนะครับ คูณกับ ระยะชักนะครับ เมื่อแทนค่าสูตรเข้าไปนะครับ จากสูตรนี้นะครับ จากสูตรนี้ แทนค่าสูตรเข้าไป สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้าสิบหก คูณ ห้าสิบหก นะครับ คูณ หกสิบเอ็ดจุดหก นะครับ หารด้วย สี่ คูณพันนะครับ สี่พัน นะครับ จะได้ ซีซี ของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูก ห้าหกชักสามครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกสี่ ซีซี นะครับ ก็ ซีซี ค่อนข้างสูง เลยทีเดียวนะครับ